การกิจกรรมในการรับรู้เท่าทันสื่อเท่าทันข่าวปลอมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับกับกิจกรรมสร้างการรับรู้เพื่อรู้เท่าทันและก็รับมือกับข่าวปลอมนะครับมาติดตามกันเลยครับ
ค่ะ
นายเอกพงศ์ริมเจริญผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับก็เป็นประธานเปิดกิจกรรมการสร้างการรับรู้เพื่อรู้เท่าทันและก็รับมือกับข่าวปลอมให้กับกลุ่มผู้นำชุมชนแล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะครับโดยเน้นไปที่กลุ่มผู้สูงอายุ ภายใต้โครงการศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมหรือว่า Anti Fake News Center โดยมีนายบดินทร์เกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารวิสาหกิจและก็ผู้นำชุมชนประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ ในการจัดกิจกรรมสร้างการรับรู้นะครับเพื่อรู้เท่าทันและก็รับมือกับข่าวปลอมก็เป็นการบรรยายการอภิปรายแล้วก็มีการเสวนา เกี่ยวกับเรื่องของการรับรู้เพื่อรู้เท่าทันและก็รับมือกับข่าวปลอมในหัวข้อรู้ให้ไวก้าวให้ทันกับข่าวลวงออนไลน์นะครับโดยจะเน้นกลุ่มผู้นำชุมชนและก็ประชาชนในพื้นที่ครับเน้นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับเนื่องจากว่าเล็งเห็นว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยมักเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งเลยนะครับของมิจฉาชีพ อีกทั้งก็จะทำให้เกิดความเข้าใจในกระบวนการตรวจสอบข่าวปลอมได้ด้วยตนเองนะครับก็มีวิธีเช็คแหล่งที่มาวิธีสังเกตหัวข้อพาดหัวข่าวแล้วก็ได้ทราบถึงการแจ้งเบาะแสให้กับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะครับซึ่งตอกย้ำในการทำงานเชิงรุกแก้ไขปัญหาข่าวปลอมครับ
ทางด้านท่านผู้ตรวจราชการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกค่ะว่า ปัจจุบันนะคะ อินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์ มีการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็น AI ค่ะ จะเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้มากขึ้น ส่งผลให้มีบทบาทในการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนในทุกช่วงวัยเลยนะคะ ทั้งเนื้อหาข้อมูลข่าวสารเหล่านี้เนี่ยไม่ตรงกับข้อเท็จจริง และอาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิด ส่งผลกระทบถึงประชาชนสังคมและก็เศรษฐกิจได้ โดยทางด้านของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะ ก็เล็งเห็นความสำคัญของการตระหนักรู้ของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงวัยค่ะ